นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ว่าเราจะมาปิดลูกสับปะรดกันจ้า อุปกรณ์เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นกระดาษแล้วก็แม็กนะ แรกเลย นี่ที่เราแม็กไว้นี่แบบเดิมเลยปิดหัวไว้แล้วก็ครอบได้เลย มันก็ง่ายแล้วก็สะดวกในการทำงานด้วย นี่แบบรูปแบบนี้สีเหลืองๆเนี่ย คือโดนแดดเผาแล้วเราก็ต้องมานั่งปิดกัน ลูกนี้ด้วย ลูกนี้ก็โดนเผาแล้วเหมือนกัน
ใครเผาอะ
แดดนะสิ สับปะรดเราอาจจะลูกเล็กหน่อยนะ
ไม่หน่อยมั้งอันเนี้ย
เพราะมันไม่ค่อยโดนน้ำเลย มันแห้ง หน่อยเดียวพอ เล็กหน่อยเดียวพอนะ ช่องนี้เล็กมากเลย นี่ ลูกแบบนี้ก็คือเนี่ยเขียวๆ แต่ก็โดนรอยไหม้แล้ว เราก็ต้องปิดเหมือนกัน
ลูกนี้ปิดไป
ไม่ปิดแล้ว <laughs> ลูกนั้นนะมันไม่มีลูก มีแต่จุก ไม่ต้องปิดหรอก ลูกนี้ก็เกือบใหญ่ แต่ก็อาจจะไม่ใหญ่
โอ้โหไหน ใหญ่อายเขา
<laughs> นี่ก็ปิดไป
ตั้งแต่เดินมาไม่เคยเจอว่าใหญ่เลย
มันไม่โดนน้ำ นี่ลูกนี้เราก็ปิด สองลูกนี้ก็มีรอยไหม้ แดดเริ่มเผาแล้ว เรียบร้อย เดินตามมา นี่ลูกนี้ด้วย
มะม่วงแตกใบอ่อนไม่ได้มานี่
ไม่ฉีดอีกแล้ว
จะไม่ตายก่อน
ดูดิแค่ขี้เนี่ย มันติดหัวแม็กติดกาวไว้แล้วอะ เราก็เปิดแล้วก็คุมได้เลยอะง่ายมาก เสร็จแล้วหนึ่งร่อง เรามาต่อร่องต่อไป แบบนี้จุกใหญ่หน่อยเราก็จับหัวแล้วก็ค่อยๆ ถ้าเกิดมันขาดนี่เรามีตัวช่วย เพราะจุกมันใหญ่เกินไป ช่วยหน่อย เราก็ใช้แม็ก แบบนี้สบาย นี่ชอบมากเลย หน่อย นี่ดูลูกนี้ โดนแดดเผาไปหน่อยนึงแล้ว
เจอใหญ่ลูกนึงร่อง
ตั้งแต่ปิดมาลูกเนี้ย ลูกเดียวที่ใหญ่ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไปกลับสองร่องเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มร่องต่อไป